ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ฟังคำแนะนำในการเจริญกรรมฐานสักครู่หนึ่ง สำหรับการเจริญกรรมฐานก็ดี การบำเพ็ญกุศลก็ดี ที่ญาติโยมทั้งหมดต้องการก็คือไม่ลงอบายภูมิ หนึ่งตายจากความเป็นคนไม่เกิดเป็นสัตว์นรก สองไม่เกิดเป็นเปรตสามไม่เกิดเป็นสุรกายสี่ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ความมุ่งหมายในการทำบุญทำกุศลเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคน แต่ว่าถ้าการทำบุญบุญมีกำลังไม่สูงนัก บุญก็ไม่สามารถจะป้องกันอบายภูมิได้ นี่ก็มีความจำเป็น ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ฝึกจิต พยายามรักษากำลังจิตให้สะอาดพอสมควร ถ้ากำลังจิตสะอาดพอสมควรที่ป้องกันอบายภูมิได้อย่างนี้เราก็เบาใจ นั่นหมายความว่าถ้าตายจากชาตินี้เราไม่สามารถจะไปนิพพานได้ อีก9 ชาติ10 ชาติเราก็ไม่สามารถจะไปนิพพานได้แต่ว่าเราไม่ลงอบายภูมิ เราจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ความจริงแค่นี้ก็เป็นที่น่าพอใจชั่วคราว หลังจากนั้นถ้ามีบารมีเข้มข้นขึ้นมาเราก็สามารถจะไปนิพพานได้ ฉะนั้นการปฏิบัติทำบุญทำกุศลของบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน อันดับแรกป้องกันอบายภูมิ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องปฏิบัติทางกำลังใจของตนให้เข้าถึงขั้นพระโสดาบัน ถ้าบุคคลผู้ใดทำใจของคนเข้าถึงความบริสุทธิ์ถึงความเป็นพระโสดาบันได้ ขึ้นชื่อว่าบาปทั้งหมดที่ทำมาแล้ว ไม่มีโอกาสให้ผล ขึ้นชื่อว่าบาปทั้งหมดจะเอาเราลงนรกก็ไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ อย่างต่ำที่สุดเราก็มาเกิดแค่มนุษย์ มิฉะนั้นเราเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง วนกันไปวนกันมาอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานนักก็ไปนิพพาน อย่างพระโสดาบันนี่มี3ขั้นขั้นต่ำที่สุดอารมณ์เบาที่สุดที่เรียกว่าขัดสัตตขัดตุง สัตตขัดตุงนี่มีอารมณ์เบามาก จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอีกอย่างละ7ชาติ คือเป็นมนุษย์7ชาติเป็นเทวดาหรือพรหม7ชาติ ถ้าอย่างกลางท่านเรียกโกลังโกละ อย่างนี้จะเป็นมนุษย์3ชาติเป็นเทวดาหรือพรหม3ชาติ อย่างเข้มข้นท่านเรียกเอว่าเอกพิชี อย่างนี้จะตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม หรือเป็นนางฟ้า ถ้าลงมาเป็นมนุษย์ก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าว่ากันที่สุดก็ถ้าเราปฏิบัติท่านกำลังใจเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันขั้นต่ำคือสัตตกตุงได้ก็ใช้ได้ ป้องกันอบายภูมิได้ ตอนนี้พระโสดาบันขั้นสัตตกตุงเขาทำยังไง คือรักษาอารมณ์ใจตามนี้คือหนึ่ง ไม่ลืมความตาย ให้มีความรู้สึกไว้ตามธรรมดาว่าเราเกิดมาในที่สุดเราก็ต้องตาย ก็จงอย่าคิดว่าความตายจะมีกับเราเมื่อเราแก่มาก จงคิดไว้เสมอว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย สามารถจะตายเมื่อไรก็ได้ อาจจะตายวันนี้อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดว่าความตายอาจจะมีกับเรา เราก็หาทางเป็นที่พึ่งนั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ถ้าจิตใจของเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีถึงแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็ตาม ไม่อย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ลงนรก แต่ถ้าความเป็นพระโสดาบันต้องเคารพทั้งสามอย่างคือพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระอริยสงฆ์ด้วย ถ้ามีความเข้าถึงขนาดนี้แสดงว่าชาตินี้เป็นชาติหนึ่งที่เราไม่เข้าอบายภูมิ แต่ว่าชาติต่อไปอาจจะเผลอลงอบายภูมิก็ได้ต่อไปก็ต้องตัดสัญญาองค์ที่สาม สัญญาที่สามก็คือศีลปตปรามาส คือรักษาศีลโดยเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า รวมความว่าคนที่จะเป็นพระโสดาบันจริงๆก็มีอารมณ์ไม่หนัก ท่านใช้เฉพาะอนุสติคำว่าอนุสตินี่สมาธิไม่สูง สมาธิอย่างสูงของอนุสติก็คืออุปจารสมาธิ ยังเข้าไม่ถึงฌาน คือเป็นอารมณ์คิด ก็ถ้าใช้เป็นอนุสติก็เป็นอนุสติห้าอย่างคือหนึ่งคิดถึงความตาย ว่าเราไม่ไว้ใจชีวิตเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เราต้องพยายามสร้างความดีป้องกันไว้ป้องกันอบายภูมิ รายการที่สองคิดถึงพระพุทธเจ้ารายการที่สามคิดถึงพระธรรมรายการที่สี่คิดถึงพระสงฆ์ อนุสติเราตามนึกถึง นึกถึงด้วยความเคารพทั้งสามตนาคม แล้วต่อไปก็ศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นอารมณ์ คำว่าศีลก็เฉพาะศีลห้า ศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่งปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ สองอทินนาทานยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเขา สามกาเมสุมิจฉาจารละเมิดความรักของคนอื่น สี่มุสาวาทพูดวาจาที่ไม่จริง ห้าสุราเมรยมัชฌะดื่มน้ำเมาเป็นต้น เราก็คิดได้เหตุผลว่าทั้งห้าประการนี้ถ้าเราละเมิดก็เป็นคนที่ไร้เหตุไร้ผล ชีวิตของใครใครก็รัก ชีวิตของสัตว์สัตว์ก็รักชีวิตของคนคนก็รักชีวิตคนอื่นเขาก็รักของเขาชีวิตของเราเราก็รัก ทำไมเราจึงต้องไปฆ่าเขา การฆ่าเขามีแต่โทษไม่มีคุณ ข้อที่สองทรัพย์สมบัติของใครใครก็รักของเราเราก็รักของเขาเขาก็รักทำไมต้องไปขโมยของเขา ข้อที่สามคนรักของเราเราก็รักคนรักของเขาเขารักทำไมต้องละเมิดความรักเขา ข้อที่สี่วาจาไม่จริงใครก็ไม่ชอบ ทุกคนชอบวาจาจริงทำไมเราจึงจะพูดวาจาที่ไม่จริง ข้อที่ห้าการเมาไม้เป็นการเสียสติสัมปชัญญะทำไมเราชนชอบเมา กรมความว่าศีลห้าทั้งหมดที่จะทรงตัวอยู่ได้เพราะอาศัยคุณธรรมสองอย่างคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ให้ใช้กำลังพรหมวิหารในสองอย่างของพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสารถ้าเรารักเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ ถ้าเรารักเราสงสารแล้วก็ขโมยของเขาไม่ได้ละเมิดความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ดื่มสุราเมรัยไม่ได้ กรมความมาขอทุกคนให้ทรงอารมณ์สองรายการคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารตั้งไว้ในใจ และก็ระมัดระวังศีลห้าประการอย่าให้พร่อง ถ้าทุกคนไม่สามารถจะลองซ้อมปฏิบัติดู เมื่อเราเวลานี้เราบกพร่องสิกขาบทใดบ้างในเรื่องของศีล สิกขาบททั้งห้าสิกขาบทเราจะต้องไม่พร่องทั้งห้าสิกขาบท สิกขาบทบางสิกขาบทเราทรงอยู่แล้วก็ให้ทรงอยู่ตลอดไปอย่าทำลาย สิกขาบทใดที่ไปขาดบ่อยๆก็ระมัดระวังสิกขาบทนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโบราณอาจารย์ท่านสอนกัน ท่านบอกว่าให้ระมัดระวังศีลตั้งแต่6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้า วันหนึ่งพยายามระมัดระวังศีลเพียงแค่3 ชั่วโมง คือในช่วง3 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ ทำงานทุกอย่างตามปกติ แต่งานทุกประเภทที่เราทำเราจะไม่ยอมละเมิดศีล ถ้าหลังจาก9 โมงเช้าไปแล้วก็ปล่อยไปตามปกติ ถ้าตั้งใจระมัดระวังอย่างนี้จริงๆถือว่าทุกคนตั้งใจทรงศีลานุติกรรมฐานวันละ3 ชั่วโมง คือบอกแล้วว่าอนุสติไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเสมอไป แต่หากบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าฝึกกำลังใจงดเว้นในการละเมิดศีลวันละ3 ชั่วโมงได้ ก็ขอยืนยันว่าไม่เกิน3 เดือน ทุกคนสามารถจะทรงศีลบริสุทธิ์ได้ตลอดวัน รวมความว่าในตอนต้นนี้ก็ขอพูดจุดจบกันเสียก่อนว่าการเจริญสมาธิมาจบกันตรงไหน การจบจริงๆมีอยู่4จุดคือหนึ่งพระโสดาบันเป็นจบที่หนึ่งจบตอนต้น จบที่สองคือจบถึงสกิทาคามี จบที่สามก็เป็นพระอนาคามี จบที่สี่ก็เป็นพระอรหันต์ นั่นทุกคนต้องรู้จุดจบอันดับแรกขอถือจบแรกให้ได้ คือความเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าเราจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญคิดว่าพระโสดาบันทำยังไง เราก็ทำตามท่านหนึ่งพระโสดาบันไม่ลืมความตาย เราก็เป็นคนไม่ลืมความตายเหมือนกัน รายการที่สองพระโสดาบันยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ เราก็ยอมรับนับถือเช่นเดียวกันท่านทำยังไงเราทำอย่างนั้น รายการที่สามพระโสดาบันทรงศีลห้าบริสุทธิ์เราก็พยายามให้มันบริสุทธิ์คล้ายคลึงกันเหมือนพระโสดาบัน ใหม่ๆมันบกพร่องบ้างเป็นของธรรมดา แต่ต่อไปไม่ช้าเมื่อเกิดอาการชินคำว่าฌานก็คือชิน มีการระมัดระวังจนชินมันจิตจนทั้งชินจิตอับเฉินชินในอารมณ์ เราไม่สามารถละเมิดศีลอันนี้ถือว่าเป็นการรู้จุดจบนะโยมนะ ตอนนี้มาถึงวิธีปฏิบัติ การทรงสมาธิถ้าจุดจบเป็นแบบนี้แค่อนุสติ เราก็มานั่งฝึกสมาธิกันทำไมอาจจะเป็นปัญหาถามขึ้นมา ก็ต้องขอตอบว่าการฝึกสมาธิการทรงอารมณ์เป็นการฝึกการทรงตัวของจิต ถ้าการฝึกสมาธิจิตเป็นฌานฌานคืออารมณ์ชิน คำว่าฌานเนี่ยมันจะมีการทรงตัวการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีรู้ได้เป็นปกติ การนึกภาวนาสมมติว่านึกภาวนาว่าพุทโธก็พุทโธได้เป็นปกติ เวลาเราพูดเราคุยเราคิดอะไรอยู่ก็ปล่อยพุทโธ เวลาจิตว่างจากอารมณ์อื่นจิตก็จับพุทโธเองโดยไม่ต้องบังคับ อย่างนี้ชื่ออารมณ์เป็นฌานหรือว่าอารมณ์ชิน นี่การฝึกการสงบอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ฝึกในการสงบอารมณ์ก็เพราะว่าเป็นการ ฝึกการทรงตัว ถ้าการทรงตัวคือสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำมีการทรงตัวได้จริงๆทีนี้การนึกถึงความตายมันก็ชินเหมือนกันมันเป็นน้อมเข้ามาชินเหมือนกัน การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ชิน การระมัดระวังในศีลห้าก็ชินในที่สุดท่านก็เป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาบัน ไม่ต้องลงอบายภูมิ ตอนนี้มาว่ากันถึงเวลาอบรมจิต วันนี้มีคำปัญหาถามหลายข้อ ก็ขอผู้ใดทราบการอบรมจิตให้เป็นสมาธิก็มีหลายหลายท่านปรารภว่าทำสมาธิมานานแล้วไม่เห็นมีการไม่มีอะไรดีขึ้น <coughs> มันก็เป็นไปตามเดิมจิตไม่สงัด ก็ขอบอกกับบรรดาแต่พุทธบริษัทตามความเป็นจริงว่าคำว่าจิตสงบจริงๆนะมันไม่มี คำว่าจิตสงบโดยไม่คิดอย่างอื่นเลยเนี่ยมันไม่มี จิตจะต้องมีอารมณ์คิดอยู่สองอย่างคือด้านกุศลและอกุศล นั้นคำว่าสงบในที่นี้หมายถึงว่าสงบจากอกุศล จิตดึงกุศลเข้ามาเกาะแทนอกุศล หมายถึงว่าปล่อยมือซ้ายมาจับด้านมือขวา ปล่อยหรือปล่อยเสาซ้ายมาเกาะเสาขวาเสาขวาคือเป็นกุศลเสาซ้ายเป็นกุศล คือมันต้องทิ้งอารมณ์เลวมาเกาะอารมณ์ดี ไม่ใช่ว่าปล่อยว่างเลยคำว่างเลยที่มันไม่มี นี่วิธีที่เราจะเกาะอารมณ์ดีได้ก็ต้องมีการฝึก การฝึกอันดับแรกก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องพยายามระงับอารมณ์ชั่วที่มันหยาบคายมาก อารมณ์ความชั่วที่หยาบมากก็คือนิวรณ์ นิวรณ์ห้าประการเนี่ยมันเป็นศัตรูกับศีลด้วยเป็นศัตรูกับสมาธิด้วยเป็นศัตรูกับปัญญาด้วย เป็นศัตรูหมด นี่สำหรับนิวรณ์ห้าประการนี้จริงๆการตัดให้เด็ดขาดได้ จะตัดได้สองข้อในเมื่อเป็นพระอนาคามี ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีเพียงใดสองข้อต้นตัดไม่ได้ จะตัดได้ทั้งหมดต้องเป็นพระอรหันต์ ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามีเราเนี่ยเพียงยังไม่เป็นพระอรหันต์น่าทำไง ก็เอาแค่ไม่สนใจกับมันชั่วคราว นั่นก็คือว่า อันดับแรกนึกถึงนิวรณ์ห้าอย่างก่อนว่านิวรณ์ห้าอย่างมีอะไรบ้าง คำว่านิวรณ์ ตามแบบนักธรรมก็แปลว่าคุณชาติกั้นความดี แต่ตามพระไตรปิฎกท่านแปลบอกว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่าถ้าจิตมีนิวรณ์เวลานั้นจิตก็ไร้ปัญญา การที่จิตจะทรงสมาธิได้ต้องประกอบด้วยคุณธรรมสามประการร่วมกันคือหนึ่งศีล ต้องมีศีลบริสุทธิ์ สองมีสมาธิตั้งมั่น สามมีปัญญาแจ่มใส แต่ว่าปัญญาตัวนี้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นคนที่จะมีศีลได้ต้องเป็นคนมีปัญญาเอาปัญญามาใช้ก่อน ควบคุมกำลังกายกำลังวาจากำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของศีลอันนี้เป็นตัวปัญญา และต่อมาก็ควบคุมกำลังใจให้มีสมาธิการควบคุมกำลังใจมีสมาธิก็หมายความว่า เวลานั้นจิตไม่ตกเป็นทาสของนิวรณ์ อันนี้นิวรณ์ห้าอย่างคือหนึ่ง กามฉันทะ เวลาที่เราเจริญสมาธิมีจิตมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ข้อที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ข้อที่สามความง่วง ข้อที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านรำคาญ ข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ กรวมความว่าอาการทั้งห้าอย่างเนี่ยเป็นเครื่องกั้นความดีคือกันไม่สมาธิเกิด อารมณ์ทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเวลาที่จิตเราจะทรงสมาธิ เวลานั้นสมาธิสลายตัว ไม่สามารถจะทรงได้ แต่ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามีทำไมเราจะระวังนิวรณ์ได้ อันดับแรกที่เราจะระวังนิวรณ์คือว่าเราไม่สนใจกับมันเสียเลย นิวรณ์จะมีอะไรบ้างก็ช่างหัวมัน เวลานี้เราสนใจเฉพาะลมหายใจเข้าออก เราสนใจเฉพาะคำภาวนา หรือว่าเราสนใจเฉพาะบทที่เราพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ในเมื่อเราไม่สนใจกับนิวรณ์ทั้งห้าอย่าง เวลานั้นจิตเรารู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกก็ดีไม่คิดอย่างอื่น รู้คำภาวนาก็ดีไม่คิดอย่างอื่น หรือใคร่ครวญพิจารณาก็ตามไม่คิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก ก็ถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ทีนี้การที่จิตว่างจากกิเลสของเรามันจะไม่นานนัก จะรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี รู้อารมณ์ที่พิจารณาก็ตามจะไม่นานนัก สักนาทีบ้างสองนาทีบ้างจิตก็เผลอ ไปคิดเรื่องอื่นที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะคิดขึ้นมามันก็คิดขึ้นแทรกขึ้นมา ถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่เป็นความเลวของเรามันเป็นเรื่องของอารมณ์ จิตใจของเราคบกับนิวรณ์มานานมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเรารู้ว่าจิตของเราเผลอคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกเราก็เริ่มต้นใหม่ หันเข้าไปจับอารมณ์รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้คำภาวนาใหม่แล้วรู้พิจารณาใหม่ ก็ต้องสลับไปกันอย่างนี้ ถ้าหากสามารถทำสมาธิได้ใช้เวลาเล็กน้อยจิตก็เคลื่อน เคลื่อนแล้วตั้งต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ไปเดี๋ยวก็เคลื่อน เคลื่อนแล้วเดี๋ยวก็ตั้งต้นใหม่เดี๋ยวก็เคลื่อนไปอย่างนี้ที่เรียกว่าขานิกะสมาธิ แค่คณิกะสมาธิในบรรดาทุกท่านถ้าตายเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้ ต่อไปถ้ากำลังใจสูงขึ้นที่เรียกว่าปีติคืออุปจารสมาธิ คำว่าปีติคือความอิ่มใจ ทำนานๆเกิดอารมณ์ชิน แต่ว่าปีติจะเกิดขึ้นมันอาจจะไม่นานนักอาจจะได้2-3 นาทีก็ขึ้นก็เป็นของธรรมดา แต่ว่าตอนนี้จิตเข้าถึงปีติจะมีความเอิบอิ่มมากมีความสุขใจมากมีความปลื้มใจมาก เวลานั่งสมาธิไม่อยากเลิกไม่อิ่มไม่เบื่ออันนี้เป็นปีติ ถ้าจิตถึงปีติไปเดี๋ยวหนึ่งก็เข้าถึงฌานสมาบัติ จิตเริ่มสงบ จิตมีความทรงตัวดีมาก ที่ตอนจิตเข้าถึงปีตินี่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องระวัง เพราะเมื่อจิตเข้าถึงปีติมีอารมณ์เป็นอุปจารสมาธิ อารมณ์เป็นอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานเฉียดเฉียดฌานนี่อารมณ์เริ่มเป็นทิพย์ ในเมื่ออารมณ์ของเราเริ่มเป็นทิพย์เราก็สามารถจะได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ จะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้ซึ่งตาเนื้อเราไม่สามารถจะเห็น แต่ในเมื่อเราหลับตาจิตเข้าต้นจุดจะไม่จะเห็นได้จะได้ยินได้ ฉะนั้นเวลานั้นภาพอาจจะเกิด ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าหลงภาพที่เห็น เมื่อภาพจะเกิดก็เกิดไปตามใจภาพเราก็ไม่สนใจในภาพ เมื่อภาพหายไปเลือนหายไปก็ปล่อยไปเรื่องของภาพเราก็ไม่สนใจในภาพ แต่ก็ลงความว่าถ้าภาพเกิดขึ้นเราก็ไม่สนใจกับภาพ หรือว่าถ้าเราจะสนใจกับภาพเราดูภาพแล้วก็ดูได้ แต่ว่าถ้าภาพจะหายไปก็ปล่อยไปจิตใจไม่ติดในภาพ อันนี้ต้องระวังนะญาติโยมนะ พระอุปจารสมาธิเนี่ยบางทีจิตเฟื่องกันมาก แล้วต่อมาตอนที่เป็นอุปจารสมาธิแล้วเป็นปีติอาการของปีติเนี่ยมี5อย่าง แต่อาการ5อย่างนี้จะไม่เกิดกับคนทุกคน บางคนก็เกิดครบทั้ง5อย่าง บางคนก็เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนไม่เกิดเลย แต่การที่จะเกิดเหมือนกันคือความอิ่มใจนี่เกิดเหมือนกันอาการทางกายจะไม่เกิดเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง อาการของปีติทั้ง5อย่างก็คือ1ขนพองสยองเกล้า เวลาที่จิตเป็นสมาธิเข้าถึงจุด จะมีอาการขนลุกสู้ซ่าสู้ซ่าเรียกขนทองขนชันขนลุกขนชัน ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็ปล่อยมันเป็นเรื่องของปีติอย่าห้ามห้ามก็ไม่ได้ห้ามมันก็ไม่เลิก อย่าไปสนใจกับมันจิตใจจะเป็นสุข ข้อที่สองอาการที่เกิดขึ้นจะมีน้ำตาไหล ไม่ใช่เสียใจไม่ใช่ร้องไห้น้ำตามันไหลเองบังคับก็ไม่อยู่ ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ปล่อยมัน ข้อที่สามจะมีอาการโยกโครงร่างกายโยกโครงโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลัง ในเวลานั้นจิตจะเป็นสุข ข้อที่สี่จะมีตัวเต้นคล้ายๆกับปลุกพระบ้างตัวลอยขึ้นบนอากาศบ้าง ตัวลอยขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่อาการของการเหาะ มันลอยด้วยกำลังปีติมันจะกลับที่เดิมอันนี้ก็ปล่อยมัน ข้อที่ห้ามีการซาบซ่านมีการสู้ซ่ามีความรู้ซื่อสู้ตามตัว บางครั้งจะมีอาการมันลมไหลจากร่างกาย ในที่สุดจะมีความรู้สึกว่าร่างกายหายไปหมดเหลือแต่หน้าอย่างเดียวหน้ามันจะใหญ่จะโตขึ้นนั่นเป็นความรู้สึก รวมความว่าอาการทั้งห้าอย่างนี้เป็นอาการของปีติในเมื่อสมาธิเข้าถึงจุดนั้นอาการอย่างนี้จะปรากฏขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม อย่าลืมนะเฉพาะบางคนเท่านั้นที่เกิดทั้งห้าอย่าง แล้วก็มีบางคนเกิดเฉพาะอย่างเรื่องนี้แล้วส่วนมากไม่เกิดเลย แต่ก็บอกไว้เผื่อว่าเกิดในเมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็ปล่อยอย่าไปฝืนมัน อย่าสมมติร่างกายมันโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปแต่จิตเป็นสุข เราก็ปล่อยให้มันโยกจิตเราถือจิตสบายก็แล้วกันการเจริญสมาธิถือจิตเป็นสุข ถ้าเราไปบังคับให้มันหยุดจิตสมาธิจะถอยหลัง นี่ถ้าปล่อยไปโยกไปโยกมาถ้าสมาธิมันก้าวเลยไปมันก็เลิกโยก อย่างน้ำตาไหลก็เหมือนกัน พอจิตเข้าถึงระดับน้ำตามันจะเริ่มไหล เราบังคับไม่ไหลมันก็จะไหลแต่ว่าถ้าเราขืนยับยั้งมันสมาธิถอยหลัง ปล่อยตามชอบใจไม่ช้าสมาธิเลยไปน้ำตาก็เลิกไหลมีอาการเหมือนกันทุกอย่าง รวมความว่าสำหรับอาการของปีติห้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องเข้าใจ ท่านี้เหลือเวลาสัก5 นาที ก็ขอพูดถึงปีติเข้าถึงฌาน ทำยังไงที่ว่าอารมณ์จิตเข้าฌาน คำว่าฌานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านอาจจะคิดว่าคนที่เข้าฌานไม่มีความรู้สึกตัวนี่ไม่จริง ฌานไหนก็รู้สึกตัวทั้งหมด นี่กำลังฌานมีไม่เสมอกันฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่วันนี้จะพูดเฉพาะฌานที่หนึ่ง แค่ฌานที่หนึ่งก็เป็นพระโสดาบันได้สบายแล้ว อาการของฌานที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ ในเมื่อขณะที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทกำลังพิจารณาอยู่ก็ตาม ภาวนาก็ตามรู้ลมหายใจก็ออกก็ตาม อารมณ์ของจิตยังมีความรู้สึกเป็นปกติ จิตไม่ได้ดับจิตยังไม่ได้สลายตัวจิตไม่ได้ฝ่อ การรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกใจออกเราก็รู้ เสียงมาจากทางไหนเราก็ทราบเสียงละครเราก็รู้เสียงเพลงลำร้องรำทำเพลงก็รู้เสียงทะเลาะกันแล้วก็ทราบ เสียงตึงตังคมความทั้งหมดได้ยินทุกอย่างครบถ้วน แต่ก็ขอให้คิดดูว่าตามธรรมดาคนเราต้องการสงัด ถ้าได้ยินเสียงเกิดขึ้นความรำคาญจะเกิด นี่เป็นเรื่องธรรมดาของเรานะ ทีนี้ในเมื่อเราต้องการเงียบสงัดมีเสียงดังออกมามันก็รำคาญไม่พอใจ อันนี้เป็นอารมณ์ธรรมดา ตอนนี้ถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌาน อันนี้เป็นที่สังเกตง่ายๆถ้าจิตของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเข้าถึงปฐมฌานฌานที่หนึ่ง หูจะได้ยินเสียงทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด แต่จิตจะไม่รำคาญในเสียง สามารถภาวนาก็ได้รู้ลมหายใจก็ออกได้พิจารณาก็ได้ตามอัธยาศัยตามสบายๆแต่มันก็จะทรงตัวได้ไม่นานนักถึงนานหรือไม่นานเราก็พอใจ ถ้าขณะใดที่เราภาวนาอยู่ก็ดี รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี พิจารณาก็ตามเวลานั้นเสียงเกิดขึ้น เราไม่รำคาญในเสียง ขอเพิ่งทราบว่าเวลานั้นจิตของท่านเข้าถึงปฐมฌาน ถ้าจะถามว่าถ้าเข้าถึงปฐมฌานสักนาทีบ้าง2 นาทีบ้างไม่ถึงนาทีบ้างฌานก็สลายตัวจะดีไหม ก็ขอตอบว่าดี เพราะการเข้าถึงฌานถ้าทรงได้ทุกวันจะมีอารมณ์ชิน จิตใจของเราเวลาเข้าถึงฌานมันจะมีอารมณ์เป็นสุขมาก มีความเอิบอิ่มมากมีความสุขมากมีอารมณ์สงัดจิตจะเป็นหนึ่ง จิตจะไม่กระสับกระส่ายถึงอารมณ์อย่างอื่นถึงแม้จะประเดี๋ยวเดียวมันก็มีความสุขมาก ในเมื่อจิตเข้าถึงความสุขใจมันก็ติดสุข คำว่าติดสุขในนี้เป็นสุขของฌานคนจะติด ในเมื่อจิตติดสุขทุกวันมันก็อยากจะสุขแบบนี้ก็อยากจะทำทุกวัน ขณะใดที่จิตเป็นสมาธิเข้าถึงฌานเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แต่ในเมื่อเราติดสุขจิตว่างจากกิเลสถือว่าติดถูก ทีนี้ในเมื่อจิตระว่างจากกิเลสเป็นปกติวัน 2-3 นาทีบ้างเอาคราวไม่ต้องมากมีทุกวัน ทีนี้ถ้าเวลาจะตายเกิดขึ้น ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะตายเกิดขึ้นได้กำลังวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน จิตใจในเมื่อมันกระสับกระส่ายเพราะทุกขเวทนา กำลังที่เป็นกุศลทั้งหมดที่ท่านทำมาตั้งแต่เด็ก ยันวันจะตายมันจะรวมตัวกัน เวลานั้นจิตจะสงัดจากอารมณ์ จิตจะเป็นอุเบกขามีการวางเฉยจากทุกขเวทนา อย่างเลวที่สุดตายคราวนั้นไปเป็นพรหม แต่ว่าถ้าบางคนเคยเจริญวิปัสสนาญาณขั้นสูง คำว่าวิปัสสนาญาณขั้นสูงก็หมายความคิดไว้ว่าโลกนี้มาเต็มด้วยความทุกข์คือในอริยสัจ การเกิดเป็นมนุษย์โลกก็ทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรหมก็มีสุขชั่วคราวแต่ไม่สุขมากนักทุกข์มากมันเรียกว่าหมดบุญสนามบารมีก็มาทุกข์กันใหม่ เราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเรียกว่าตัดอวิชชา อย่างนี้เขาเรียกตัดอวิชชา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หรือคิดอีกทีว่าคิดอย่างนี้ก็ได้ว่าร่างกายที่เร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก ร่างกายที่มีธาตุสี่มีอาการ32มีขันธ์ห้า มันมีทุกอย่างนี้เราขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายธาตุต่อไปไม่มีกับเราอีกอันนี้ก็อารมณ์นิพพาน ถ้าเราเคยคิดว่าอย่างนี้ทุกวันวันละเล็กวันน้อยถ้าเวลาท่านจะตายจริงๆอาศัยที่จิตเคยทรงจานไว้บ้างมีสมาธิไว้บ้าง และวิปัสสนาญาณขั้นสูงมีบ้างเวลานั้นจริงๆจิตจะรวมตัวกุศลจะรวมตัวทั้งหมด ในเมื่อมันเข้าขั้นใกล้จะตายอีก 4-5 วันนี้7 วันจิตจะรวมตัวทุกอย่างอารมณ์ทุกอย่างจะรวมตัวจิตจะเป็นสังขารุเปกขาญาณ มันจะวางเฉยทุกอย่างทั้งที่เราไม่ได้บังคับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เห็นมีความหมายเลย มันจะวางเฉยทั้งหมด <coughs> จะมีความรู้สึกว่าแม้แต่ร่างกายก็จะตายตายก็ตายไป จุดที่เราต้องการอันใหญ่นั่นก็คือนิพพาน ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถามว่าอาการอย่างนี้มีตำราที่ไหนอ่าน ก็ต้องขอตอบว่าไม่ได้อ่านตำราประสบมาเอง7-8 ครั้งแล้ว ต่อที่ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน